ในขณะที่โลกกำลังเผชิญหน้ากับ climate change นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกประเทศมีเป้าหมายร่วมกันเลยนะครับสำหรับเครือเจริญโภคภัณฑ์เองในฐานะที่เป็นสมาชิกสมาคมเครือข่าย Global Compact แห่งประเทศไทย แล้วก็มีการดำเนินธุรกิจอยู่กว่า ยี่สิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก จะมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา climate change ได้ยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกับคุณภูมิศิรประภาสิริ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสำนักความร่วมมือระหว่างประเทศ ด้านความยั่งยืนและสื่อสารองค์กร บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดถึงเรื่องนี้กันครับ
บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดนะครับหรือว่าเครือ C.P เนี่ยในทุกกิจการในทุกประเทศที่เข้าไปดำเนินธุรกิจเครือ C.P ก็มีการขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืน และก็สนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติทั้ง สิบเจ็ด หัวข้อนะครับคุณสุภชัยจีรวนนท์นะครับในฐานะที่ท่านเป็น ซี อี โอ บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดท่านได้กำหนดทิศทางและเป้าหมายของเครือไว้นะครับสำหรับปี สองพันสามสิบ สู่การเป็นหนึ่งในผู้นำของโลกด้านความยั่งยืน ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของทั้งเครือนะครับแล้วมีเป้าหมายสำคัญอันหนึ่งคือการเป็นองค์กรที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันสามสิบ
จากตอนนี้ไปถึงปี สองพันสามสิบ ที่เราเหลือเวลาอีกแค่ประมาณ เก้า ปีเท่านั้นนะครับ เรามีการดำเนินการยังไงบ้างครับ เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายนี้ได้ครับ
เราก็มีโครงการลดใช้พลังงาน การใช้แนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน เพื่อนำทรัพยากรมาใช้ให้คุ้มค่าที่สุด ลดการสูญเสียนะครับ อย่างเช่นเรื่องไบโอแก๊ส ฟาร์มสุกรทั่วประเทศของ C.P.F แล้วก็อีกกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของฟาร์มที่เป็นพันธมิตรนะครับ มีการนำก๊าซชีวภาพจากการจัดการมูลสุกรมาใช้เป็นเชื้อเพลิง เพื่อผลิตไฟฟ้าทดแทนการซื้อไฟฟ้า ก็สามารถทำให้เขาประหยัดค่าใช้จ่ายได้อีกนะครับ นอกจากธุรกิจสุกรก็มีโรงงานอาหารธุรกิจไก่ไข่ด้วยครับ นอกจากไบโอแก๊สนะครับ ก็มีเรื่องการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เราใช้ระบบ Rooftop Solar เนี่ยติดตั้งในหลายๆโรงงานหลายๆศูนย์กระจายสินค้า หรือแม้กระทั่งร้านค้าเสาสัญญาณของธุรกิจโทรศัพท์มือถือนะครับ จริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถจะลดเป็นศูนย์ได้ ถ้าเราไม่สร้างการดูดซับก๊าซเรือนกระจกเพิ่มเติม ซึ่งวิธีที่ดีที่สุดก็คือการปลูกป่าครับ เพิ่มพื้นที่ป่าและรักษาพื้นที่ธรรมชาติเอาไว้ ในช่วงเฟสแรกเนี่ยเครือเจริญโภคภัณฑ์เราตั้งเป้าหมายไว้ที่ ยี่สิบ ล้านต้นภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเราสามารถลดก๊าซเรือนกระจกเทียบเท่ากับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยได้ประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ตัน และมีการลดการใช้พลังงานลงประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน กิกะจูลนะครับ
สุดท้ายแล้วคุณภูมิมีอะไรอยากจะฝากถึงองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆ รวมไปถึงคนที่ดูรายการเราอยู่นะครับ ว่าจะสามารถช่วยกันในเรื่องของ climate change ได้ยังไงบ้างครับ
อยากให้ทุกท่านนะครับเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ถึงกับสิ้นหวังนะครับ ทุกคนต้องช่วยกัน ช่วยกันลดการใช้พลังงาน ช่วยกันส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน ทั้งผู้บริโภคทั่วไป และก็ทั้งธุรกิจ ทั้งภาครัฐเองก็ต้องมีนโยบายที่ชัดเจนนะครับ ทุกอย่างทุกคนต้องเดินไปด้วยกันครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณภูมิมากนะครับ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ